ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็อยู่ในช่วงป้อมเข้าสวนเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง วันนี้ป้อมจะเอาต้นบอนนะคะ มาให้ชมกันนะคะ เป็นบอนที่ป้อมได้มาตอนตอนได้มาต้นเล็กๆค่ะ แล้วก็มาอยู่กับป้อมประมาณสองเดือนแล้วค่ะ ก็คือต้นออดิบนะคะ ออดิบหรือบางคนก็บอกว่าต้นตูนหรือต้นทูนนะคะ บอนทูนหรือบอนตูนนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยววันนี้ป้อมจะมารีวิวให้ดูใกล้ๆนะคะ มาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มาค่ะ ค่ะ อันนี้คือออดิบนะคะ ออดิบ ก้านของเขาจะเป็นสีดำๆม่วงๆนะคะ ทุกคน จะสวยงามค่ะพี่น้อง อันนี้คือใบใหม่ที่ขึ้นมานะคะ นี่ใบใหม่ เขาบอกว่าสูงใหญ่ได้ถึงสามเมตรนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ ด้านหลังใบจะเป็นเนี้ยค่ะ กระดูกใบสีม่วงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ วิธีปลูกของป้อมนะคะ ป้อมจะใช้น้ำล่อรากเอาไว้นะคะ ในนี้ก็ มีพวกขุยมะพร้าวปุ๋ยคอกแล้วก็ดินธรรมดานะคะ ป้อมไม่ได้ใส่พวกเพอร์ไลท์หรืออะไรนะคะ ดูรากนะคะ เห็นไหมคะพี่น้อง อันนี้ เจริญเติบโตดีนะคะ ส่วนตอนที่ต้นนี้เป็นไหลของเขานะคะ ที่ตัดออกมานะคะ มีใบที่ ไม่สวยป้อมก็จะตัดทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ แต่บางคนก็บอกว่าก้านของเขาเสียบเสียบขึ้น ป้อมก็ไม่แน่ใจว่า จะขึ้นหรือเปล่านะ ลองฝังไว้ดูก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้างอกเดี๋ยวป้อมเอามาอัปเดตให้ดูนะ ป้อมเห็นบางช่องเขาบอกว่า ก้านตรงนี้ก็ปลูกขึ้น ป้อมก็ไม่เคยลองทำเนาะ เนี่ยค่ะ ใบใหม่ของเขาจะสวยค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ก้านนี้เป็นเหมือนกำมะหยี่ นะคะ เป็นกำมะหยี่กระดูกใบข้างหลังเป็นสีม่วงแบบนี้ เนาะ แล้วก็ใบใหญ่ อันนี้ก็กระถางจะเล็กแล้วล่ะ ก็เดี๋ยว ต้องหากระถางที่ใหญ่กว่านี้ ป้อมยังไม่ได้ซื้อกระถางนะคะ ก็อยากเอามารีวิวให้ดูนะคะ บางคนก็บอกว่าต้นทูน บางคนก็บอกว่าต้นตูน เป็นบอนดำนะคะ เป็นบอนดำ ก็ก้านก็จะสีม่วงๆแบบนี้เนาะ ป้อมก็อยากเอามาให้ดู เพราะว่า คือมันสวยมาก ป้อมว่าตามคาเฟ่ร้านกาแฟต่างๆ น่าจะสะสมเนาะ เพราะว่าตอนนี้ราคาแบบ ยังไม่แพงค่ะพี่น้อง หลักร้อยเนาะ แต่อันนี้ป้อมเอามาทำเป็นต้นแม่พันธุ์ แล้ววันนี้ป้อมก็จะมา เอ่อ ย้ายลงกระถาง อันนี้เนาะ เรามาดูว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เขาได้มา นี่ก็มีรากนะคะ ได้มาเป็นไหลเล็กๆ รากแน่นแล้วนะคะ รากแน่นแล้วก็จะมาย้ายลงกระถางเนาะ เขาก็เอาขุยมะพร้าวแล้วก็รองดินแล้วนะคะ ก็จะเอามาลงเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ป้อมก็เปลี่ยนกระถางนะคะ ป้อมก็ขอบคุณนะคะ คลิปที่ป้อมเชือด เชือดบอนถุงเงินถุงทองนะคะ พี่น้อง มีคนเข้ามาดูถึง สองหมื่น วิวเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า จะบอกว่ายังไงดีอะ บางคนนะคะ เขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่เกี่ยวกับกระถางนะคะ แต่อันนี้ส่วนตัวนะคะ ค่ะ บางคนเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับกระถางนะคะ แต่โดยส่วนตัวป้อมนะคะ ที่ป้อมปลูกต้นไม้มา ป้อมว่ากระถางมีส่วนสำคัญนะคะ เพราะว่าเราต้องขยับไซส์กระถางตามไซส์ต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดมันใหญ่ไปป้อมเคยลองทำดูแล้ว เราก็ไม่ได้ฝังหัวลึกลงไปอะไรนะคะ เพราะว่าเวลาป้อมปลูกเนี่ยก้านขอบสุดท้ายเนี่ยจะให้เสมอขอบกระถางเนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่ลึกเกินไปใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราย้ายกระถางเนี่ย ต้นไม้ก็จะไม่ช้ำเนาะ แต่ก็มีคนมาบอกว่าป้อมทำคลิปโคตรผิดเลยว่า ว่าต้องสั้นพี่น้อง ทำคลิปโคตรผิดเลย มันไม่เกี่ยวกับกระถางเพิ่นว่า ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครชอบก็ดูนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านค่ะพี่น้อง ป้อมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณทุกคนค่ะ แต่ป้อมก็เป็นลูกเศร้าไฮเศร้าหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ชอบปลูกค่ะ ชอบเรียนรู้เนาะ กับปลูกไปค่ะพี่น้องเนาะ ก็วันนี้ก็เอามาให้ชมเท่านี้ค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักบอนตัวนี้นะคะ อันนี้ป้อมก็ไปหาข้อมูลมาค่ะ ถ้าชอบป้อมฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจป้อมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย